เดินทางมาเข้าวัดที่เดียวก็สามารถที่จะ เรียกว่านับถือใน ศาสดาของแต่ละคนได้เลยใช่ไหมคะถ้ามาที่นี่
ก็อาจจะมองอย่างนั้นก็ได้แต่ส่วนหนึ่งคือเพราะ ท่านครูบาสอนให้เราเคารพ หรือว่าเหมือนกับว่า ยอมรับในจริยวัตรในการประพฤติตนของ ทุ
ทุกๆศาสดา
กๆศาสนาเพราะเมื่อประมาณว่า หนึ่งท่านล้วนแต่เป็นคนที่ประพฤติตนเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณแต่เพียงแค่
ค่ะ ค่ะ
อยู่คนละ
ค่ะ
ศาสนาแค่นั้นเอง
คือความหมายชัดเจนก็คือเหมือนท่านครูบาที่เป็นที่ก่อตั้งที่นี่สถานที่แห่งนี้ยกย่องคนดี
ใช่ประมาณนั้น
แล้วคนดีเหล่านี้ก็คือเป็นผู้นำทางความคิดของผู้คนทั่วโลกก็ว่าได้ใช่ไหมคะ
ใช่เป็นนักบวชในทุกๆศาสนา
ค่ะ ส่วนใหญ่ที่นี่คนที่เดินทางมานี่จะเป็นชาวต่างชาติมีไหมคะ
มีชาวต่างชาติมีบ้างแล้วก็ เป็นเหมือนนักท่องเที่ยว
ค่ะ
จากที่ต่างๆก็จะมีเยอะเพราะว่าเขาจะได้เห็นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต
ค่ะ เขานอกจากเขาได้ถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวนี้คนจะติดการถ่ายรูปเขาจะได้อะไรจากวัดนี้กลับไปคะ
ก็อาตมาเองจะเป็น คนที่มักจะได้พาเยี่ยมชม
ค่ะ
นะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แปลกสำหรับคนที่มา <laughs> ฉะนั้นก็จะได้รับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับหนึ่ง ได้รับการอธิบายว่าทุกๆศาสนาทำไมถึงที่ว่าเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับแล้วก็แนะนำให้เขาได้เข้าใจหรือว่าได้รู้จักกับ
อืมค่ะ
ครูบาอาจารย์องค์ต่างๆที่เขาได้มีรูปเหมือนรูปเคารพได้เห็น
อืม ค่ะ ในส่วนของพระเองตอนนี้ต้องบอกว่าโควิดอาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบเท่าไหร่อะค่ะแต่ถ้าประชาชนทั่วไปก็ได้รับผลกระทบกันเยอะ หลวงพี่จามิกรมีอะไรจะฝากถึงโยมทั่วๆไปที่กำลังชมรายการเชนทูไหมคะให้กำลังใจก็ได้หรือให้ธรรมะในการที่จะเดินต่อไปในอนาคตข้างหน้า
ก็ สำหรับโรคระบาดเนี่ยถ้าเราพูดในเชิงพุทธศาสนาเนี่ยมันก็ เหมือนกับเป็นกรรม
ค่ะ
นะครับที่อันนี้ถ้าพูดแบบตรงๆเลยนะมันก็เหมือนกับมันคือกรรมที่ คนทั้งโลกเนี่ยต้องร่วมกันรับผิดชอบ
ประสบพร้อมกันค่ะ
จากการที่เราได้เบียดเบียนก็ดีได้ ทำผิดศีลต่างๆก็ดีนะครับก็เลยเกิดเป็นปรากฏการณ์ต่างๆขึ้นมามันก็เหมือนกับภัยพิบัตินั่นแหละสึนามิก็ดีในอดีตนะครับหรือว่าสงครามโลกต่างๆจริงๆพื้นฐานเดิมถ้าเป็นในพุทธศาสนามันก็คือกรรมร่วม
ค่ะ ค่ะและหลักธรรมข้อไหนดีที่เราจะเดินไปข้างหน้าในภาวะที่
นะครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้ต้องประคับประคองกันแต่ละครอบครัว
ก็ จริงๆในการอยู่ร่วมกันเนี่ยหนึ่งเราก็คือเมตตาต่อกันเหมือนสิ่งข้อแรกนั่นแหละเมตตาต่อกันฉะนั้น
ค่ะ
ในภาวะแบบนี้เนี่ยก็ ช่วยกันได้ก็ช่วย
อืมค่ะ
ทุกคนมีความลำบากเหมือนกัน นะครับถ้าเรามีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นะครับมันก็จะดีนี่คือพื้นฐานกันนะสองถ้าเกิด
ค่ะ
เรามีความกังวลใจนะครับกำลังใจที่ดีอ่ะมันก็คือจากมาจากการฝึก
อืม
ผู้ปฏิบัติคือผู้ที่ ไม่ใช่ผู้ที่โชคดีแต่เป็นผู้ที่สามารถปรับตัวเข้ากับความทุกข์ต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกได้
ค่ะ ค่ะ สถาน
ฉะนั้นไอ้ที่เราเป็นอยู่เนี่ยมันก็คือหนึ่งในความทุกข์ที่มันปรากฏ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นถ้าเรามีการฝึกมีการปฏิบัติธรรมในหนทางที่ถูกมันจะอยู่กับตรงนี้ได้
ค่ะ งั้นสุดท้ายนี้ขออนุญาตให้หลวงพี่นมัสการหลวงพี่เชิญชวนประชาชนทั่วประเทศเลยก็ได้ที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะว่าที่นี่เราต้อนรับประชาชนทุก อาชีพใช่ไหมคะ
ใช่อย่างสถานที่นี้เองเนี่ยเป็นศูนย์รวมนะครับที่จะแนะนำให้กับคนทุกๆศาสนา ได้มีโอกาสได้เข้ามาอธิษฐานขอพรกับครูบาอาจารย์ที่เขาเคารพนะไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ในศาสนาพุทธหรือในศาสนาต่างๆก็ดีนะครับที่นี่ก็ได้มีการรวบรวมแล้วก็เหมือนกับแนะนำให้กับคนที่ได้มาเนี่ยได้ ศึกษาเข้าใจแล้วก็ให้เห็นถึงความจริงของศาสนาต่างๆในโลกนี้ว่าเบื้องบนนะครับหรือว่าองค์ศาสดาเนี่ยท่านมาด้วยจุดประสงค์อะไร
ค่ะ ค่ะ ได้
โดยที่ไม่ได้มีการแบ่งแยก
ค่ะที่นี่สถานที่นี้ชื่อชัดๆอีกครั้งค่ะ
อาสมพรหมธาดาพุทธาสถาน
อำเภอจอมทอง
จังหวัดเชียงใหม่
จังหวัดเชียงใหม่วันนี้ต้องกราบนมัสการหลวงพี่จามิกรนะคะในฐานะพระลูกวัดที่ดูแลสถานที่แห่งนี้อยู่ที่ให้ข้อมูลทางรายการ Change into Magazine กราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะ